การอพยพคนไทยออกจากสาธารณรัฐซูดาน จากสถานการณ์ความไม่สงบในสาธารณรัฐซูดาน ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2566 ที่เป็นความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างกองทัพซูดาน และกองกำลัง Rapid Support Force RSF โดยทั้งสองฝ่ายมีการใช้อาวุธปะทะกันอย่างรุนแรง ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างมาก ต่ออาคารสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ มีประชาชนเสียชีวิตในขั้นต้นไม่ต่ำกว่า 420 คน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 3,000 คน และผู้คนพยายามอพยพออกจากพื้นที่ ซึ่งรวมถึงคนไทยและนักเรียนไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงคาร์ทูมนั้น รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใยคนไทยและนักเรียนไทยที่อยู่ในสาธารณรัฐซูดานประมาณ 250 คน จึงสั่งการให้กระทรวงกลาโหมใช้ขีดความสามารถของกองทัพ สนับสนุนภารกิจการอพยพคนไทย และการเดินทางกลับสู่ประเทศไทยอย่างเร่งด่วนที่สุด โดยการปฏิบัติในครั้งนี้ เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม กองบัญชาการกองทัพไทย และเหล่าทัพ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสถานการณ์ในสาธารณรัฐซูดานยังมีความรุนแรงและมีความเสี่ยงสูง จึงต้องวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบที่สุด ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมได้ประสานการปฏิบัติกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร และสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์และเกิดความปลอดภัยสูงสุด โดยในเช้าวันที่ 24 เมษายน 2566 คณะทำงานร่วมได้วางแผนแบ่งคนไทยออกเป็น 2 ชุด เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการเดินทาง ซึ่งคนไทยชุดแรกออกเดินทางจากกรุงคาร์ทูมด้วยรถโดยสารมายังพื้นที่ Port of Sudan เพื่อข้ามทะเลแดงด้วยเรือโดยสารไปยังพื้นที่ปลอดภัยณเมืองเจดดา ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย หลังจากนั้นคนไทยชุดแรกจำนวน 78 คน จึงเดินทางกลับสู่ประเทศไทย ด้วยเครื่องบิน Airbus 340-500 ของกองทัพอากาศด้วยความปลอดภัย ในคืนวันที่ 27 เมษายน 2566 ณ ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ร่วมกับผู้แทนจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ให้การต้อนรับ สำหรับคนไทยชุดที่ 2 ออกเดินทางจากกรุงคาร์ทูมด้วยรถโดยสารมายังพื้นที่ Port of Sudan ได้ถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อโดยสารเครื่องบิน 430 และเรือโดยสาร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างดี โดยคนไทยชุดที่ 2 จำนวน 135 คน ได้เดินทางมาถึงประเทศไทย ในคืนวันที่ 29 เมษายน 2566 ด้วยเครื่องบิน Airbus 340-500 ของกองทัพอากาศ นอกจากนั้นยังพบว่ามีคนไทยตกค้างอยู่ที่เมืองเจดดาอีกจำนวน 5 คน จึงมอบหมายให้กองทัพอากาศนำคนไทยชุดสุดท้ายเดินทางกลับประเทศด้วยเครื่องบิน 430 ด้วยความปลอดภัยในบ่ายวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ทั้งนี้คนไทยทั้งหมดได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลของกองทัพอากาศตลอดการเดินทาง ทั้งยังได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพจากกรมควบคุมโรคและกรมสุขภาพจิต ก่อนเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมือง แล้วจึงส่งต่อให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยต่อไป การปฏิบัติการอพยพในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความท้าทายและความภาคภูมิใจของกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลไทย ในการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบณสาธารณรัฐซูดาน ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือประชาชนคนไทยกลับสู่มาตุภูมิด้วยความปลอดภัย และขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมั่นใจว่ากระทรวงกลาโหมพร้อมเคียงข้างและเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตลอดไป